เกษตรวิชญาซึ่งแปลว่า ปราชญ์แห่งการเกษตร เป็นชื่อของศูนย์เรียนรู้พัฒนาด้านการเกษตร ตั้งอยู่ที่บ้านกองแหะ หมู่ที่ 4 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ให้กับปวงชนชาวไทย เพื่อเป็นการเสริมอาชีพ และยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรให้ดียิ่งขึ้น โดยเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังพื้นที่บ้านกองแหะ ตำบลโป่งแยง ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มีภูมิประเทศของพื้นที่เป็นเนินเขาและภูเขาสูง ลาดเทลงสู่หุบเขา พื้นที่ส่วนใหญ่มีความลาดชัน ลักษณะดินส่วนใหญ่เป็นดินลึก มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เสื่อมโทรมจากการชะล้างพังทลาย ด้วยปัญหาและความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการสำรวจและวางแผนการใช้ที่ดิน รวมทั้งการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อให้ได้แนวทาง หรือวิธีการที่เหมาะสม ต่อการประกอบอาชีพด้านการเกษตรของประชาชนในพื้นที่ ต่อมาวันที่ 24 ธันวาคม 2544 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับกรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจ วิเคราะห์ โดยกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการสำรวจและวางแผนการใช้ที่ดิน รวมถึงสำรวจข้อมูลต่างๆ เช่น ขอบเขตพื้นที่โครงการ ลักษณะภูมิประเทศ เจาะสำรวจดิน จำแนกความเหมาะสมของดิน เพื่อการวางแผนการใช้ที่ดิน ขณะที่กรมชลประทานดำเนินการสำรวจ แนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำ ตรวจสอบสภาพพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูล และจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำแผนพัฒนาพื้นที่ ถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เพื่อทรงวินิจฉัยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2545 ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์จำนวน 1,350 ไร่ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการในลักษณะคลินิกเกษตร เพื่อใช้ในการเผยแพร่ผลงานวิจัย และเทคโนโลยีด้านต่างๆ ทางการเกษตรและพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงต่อเกษตรกรในพื้นที่อย่างครบวงจร โดยขณะนั้นได้ใช้ชื่อว่าโครงการพัฒนาพื้นที่สวนบ้านกองแหะ จังหวัดเชียงใหม่ และในวันที่ 3 เมษายน 2549 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้พระราชทานชื่อใหม่เป็น โครงการเกษตรวิชญา ตามแนวพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่
สภาพความเป็นอยู่ของหมู่บ้านแบบดั้งเดิม ก็จะเป็น ทำเกษตรกร เป็นเกษตรกรที่จะไม่มีเกษตรหลากหลายแบบนี้ เป็นเกษตรกรแบบปลูกข้าว แล้วก็เลี้ยงสัตว์ สภาพความเป็นอยู่ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ พอเลี้ยงชีพไปเป็นวันๆ ใน สมเด็จพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 หลังจากโครงการพระองค์ท่านเข้ามาในหมู่บ้าน แต่ละหน่วยงานก็มาสนองงานพระองค์ท่าน ทางด้านของกรมพัฒนาที่ดินก็มา สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องจัดทำพื้นที่ แปลงการเกษตรให้ชาวบ้านทำกิน แล้วก็มาอบรมให้ความรู้เรื่องของการทำปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยน้ำชีวภาพ ใช้ สมุนไพร ทำกับ ฆ่าแมลง ไม่ใช้สารเคมี ช่วงเวลาประมาณ 10 กว่าปีครับ ชาวบ้านทำการเกษตรทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเกษตรหมุนเวียน มีทำเกี่ยวกับหอมหัวใหญ่ ถั่วแขก แล้วก็พืชผสมผสานหลายอย่างครับ ทุกหน่วยงานจะเข้ามาร่วมกันบูรณาการร่วมกัน ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ มีความเป็นอยู่ดีมีสุขขึ้นครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สนองพระราชดำริดำเนินโครงการเกษตรวิชญาตามแนวพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้วัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี พุทธศักราช 2549 2. เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและในวาระเฉลิมขวัญพระโอรสพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ 3. เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรคลินิกเกษตรและศูนย์ฝึกอบรมการทำการเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างสมบูรณ์แบบฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมให้เป็นเขตธนาคารอาหารชุมชนอนุรักษ์แหล่งต้นน้ำลำธารเพื่อให้เกิดการผลิตทดแทนหมุนเวียนโดยชุมชนมีส่วนร่วมและเกื้อกูลกันในระบบนิเวศของป่าอย่างยั่งยืนบนพื้นที่พระราชทาน 1,350 ไร่ของโครงการเกษตรวิชญาตามแนวพระราชดำริกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แบ่งพื้นที่ดำเนินงานออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันโดยส่วนที่ 1 เป็นพื้นที่ส่วนราชการจำนวน 138 ไร่ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรคลินิกเกษตรอาคารฝึกอบรมรวมถึงแปลงสาธิตจุดเรียนรู้การพัฒนาการเกษตรแบบครบวงจรส่วนที่ 2 พื้นที่ทรงงานจำนวน 32 ไร่ ส่วนที่ 3 พื้นที่พัฒนาการเกษตรจำนวน 139 ไร่ โดยให้เกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมเข้าใช้ประโยชน์จากที่ดิน ซึ่งมีการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ การฟื้นฟูปรับปรุงดิน พัฒนาแหล่งน้ำ ส่งเสริมอาชีพ และเป็นศูนย์เรียนรู้ ส่วนที่ 4 พื้นที่วนเกษตร และธนาคารอาหารชุมชนจำนวน 123 ไร่ โดยพัฒนาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม อนุรักษ์แหล่งต้นน้ำลำธาร รวมทั้งเป็นแหล่งรวบรวมพัฒนาพืชสมุนไพร และเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติให้ชุมชนมีส่วนร่วม ส่วนที่ 5 พื้นที่ป่าไม้จำนวน 918 ไร่ โดยเน้นการอนุรักษ์ป่าไม้ตามธรรมชาติ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยววนเกษตร
หน่วยงานในกระทรวงเกษตรที่ทำร่วมกันในโครงการเกษตรวิทยาที่บูรณาการตอนนี้ก็มีกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นฝ่ายเลขา แล้วก็มีกรมชลประทานซึ่งดูแลเรื่องน้ำอีกกรมหนึ่งก็คือกรมป่าไม้ซึ่งดูแลเรื่องการอนุรักษ์ป่าในพื้นที่ แล้วก็มีของสปก.ดูแลเรื่องธนาคารอาหารชุมชนในพื้นที่ ที่เราร่วมบูรณาการกันตอนนี้ตลอดเวลาช่วงที่เราดำเนินการมาเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะในพื้นที่ของเกษตรกร60 รายที่เราดูแลอยู่ความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้น แล้วก็รายได้ครอบครัวนี้ก็ขึ้นเยอะขึ้นก็ผมก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับได้มอบ ที่ดินตรงนี้แล้วก็ได้สร้างที่ดินตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับเกษตรกรที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ได้มีที่ทำกิน นะครับได้มีหลักแหล่งได้มีครอบครัวที่อบอุ่น เจริญนะครับมีครอบครัวที่ยั่งยืนนะครับ
ปัจจุบัน โครงการเกษตรวิชญาตามแนวพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชนฝึกอบรม และวิจัยพัฒนาการเกษตรที่เหมาะสม เป็นไปตามเป้าหมาย โดยภายใต้การบูรณาการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผืนป่าในพื้นที่ได้รับการฟื้นฟูป่า ควบคู่ไปกับการพัฒนาอาชีพของราษฎรในพื้นที่ จากหลักสูตรอบรมต่างๆ ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเดิมที่ประชาชนในพื้นที่เคยมีการทำไร่เลื่อนลอย ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชตามหลัก ปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง โดยการส่งเสริมการปลูกกาแฟ ไม้ใช้สอย ไม้โตเร็ว พืชผักเมืองหนาว เป็นต้น อีกทั้งยังมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การทำปุ๋ยหมักจากสารพอดอของกรมพัฒนาที่ดิน การใช้เชื้อเพลิงชีวมวล ทดแทนการใช้ไม้ฟืน ลดปริมาณการใช้ไม้ฟืนจากป่าธรรมชาติ มีการส่งเสริมการสร้างฝายชะลอน้ำ เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผืนป่า รวมกว่า 101 ฝาย เป็นต้น จากการดำเนินงานตามแนวทางการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายใต้โครงการเกษตรวิชญาตามแนวพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการส่งผลทำให้เกิดอาชีพที่มั่นคงของราษฎรในพื้นที่อย่างเห็นได้ชัดรวมถึงการพลิกฟื้นผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เช่นเดิม
ในการเข้าร่วมโครงการเกษตรวิชญา ประมาณปี 2545 พอมีโครงการเกษตรวิชญาเข้ามา ทางโครงการมาดูว่าชาวบ้านเข้าไปทำไร่เลื่อนลอยกัน พอโครงการเข้ามาปุ๊บ ก็ทางโครงการไปจัดสรรให้ชาวบ้านในพื้นที่ 60 ไร่ แล้วก็อพยพชาวบ้านที่ทำไร่เลื่อนลอยบนดอยข้างบนนะครับลงไปทำในโครงการ ก็จะมีชาวบ้านมาเข้าร่วมที่ไม่มีที่ทำกินประมาณ 60 คน พอเข้ามาร่วมโครงการปุ๊บก็จะมีทุกกระทรวงเข้ามาช่วยเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ให้ทำกิน 60 รายรายละกี่แปลง แล้วก็มาจัดสรรแปลงการเกษตรทำเป็นเบนซ์เป็นเบนซ์นอกจากการทำการเกษตรก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ผสมผสานเป็นอาหารและก็ส่งขายตามท้องตลาดเป็นรายได้เสริมด้วยครับ
จากพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลในวันนี้จึงทำให้โครงการเกษตรวิชญาตามแนวพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรที่มีส่วนสำคัญในการยกระดับความเป็นอยู่และรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนตลอดไป